สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง da4289 Channel ค่ะ ช่องที่ให้ความรู้ต่างๆ บนมือถือค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปตอบคำถามอีกเช่นเคยนะคะ เกี่ยวกับการส่งไฟล์จาก Google Drive ให้ผู้อื่นค่ะคำถามถามมาว่าถ้าจะส่งไฟล์หลายๆไฟล์พร้อมกันทำได้ไหม ก็ขอตอบว่าทำได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการส่งไฟล์หลายๆไฟล์พร้อมกันได้เลยค่ะ โดยเข้าไปที่ Google Drive ได้เลยนะคะ พอเข้ามาใน Google Drive ค่ะ จะมีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ ให้กดที่เครื่องหมายบวกนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกโฟลเดอร์ค่ะ และให้เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์นะคะ ดาจะเปลี่ยนชื่อเป็น da4289 Channel แล้วกันค่ะ พอเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้กดสร้างค่ะ โฟลเดอร์ที่เราได้สร้างก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ทีนี้นะคะก็ให้เรานะคะอัปโหลดไฟล์มาใส่ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างอันนี้นะคะ โดยให้เรานะคะกดเข้าไปในโฟลเดอร์นี้ก่อนนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ ดาจะอัปโหลดรูปภาพสัก 2 รูปเพื่อเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าใครที่มีไฟล์รูปไฟล์วิดีโอมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถอัปโหลดเพิ่มได้นะคะ โดยที่อัปโหลดได้ตามความจำที่ Google Drive ได้กำหนดให้เรานะคะ วิธีการอัปโหลดนะคะ ก็กดบวกค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกตรงอัปโหลดค่ะ เลือกไฟล์รูปภาพหรือวิดีโอที่มีอยู่ในโทรศัพท์นะคะ และจากนั้นค่ะ ระบบก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ เมื่ออัปโหลดไฟล์สำเร็จแล้ว ไฟล์ก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ต่อมาเราก็อัปโหลดไฟล์ต่อไปได้เลยค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ กดบวกและก็เลือกอัปโหลดค่ะ และก็กดเลือกรูปภาพที่ต้องการอัปโหลดค่ะ รูปที่อัปโหลด รูปที่ 2 ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเรียงกันอยู่ตรงนี้ และก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า da4289 Channel ค่ะ ถ้าต้องการอัปโหลดไฟล์มากกว่านี้นะคะ ก็ให้กดบวกและทำการอัปโหลดรูปต่อไปแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องแชร์ไฟล์นี้ให้กับบุคคลอื่นแล้วนะคะ ก็ให้เรากดลูกศรตรงนี้กดกลับไปก่อนหน้านะคะ โฟลเดอร์ที่เราได้อัพรูปลงไปคือโฟลเดอร์อันนี้นะคะ da4289 Channel นี้นะคะ ฉะนั้นก็กดตรง 3 จุดไข่ปลาตรงนี้ค่ะ และกดแชร์ค่ะ ก็ใส่อีเมลของผู้ที่เราต้องการแชร์ให้ได้เลยนะคะ ใส่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นให้กดตรงผู้มีสิทธิ์เข้าถึงที่เป็นรูปกุญแจตรงนี้นะคะ เพื่อเปิดสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลที่เราแชร์ออกไปค่ะ ทีนี้เราจะเห็นว่าข้อมูลที่เราจะแชร์จะมีการปิดการแชร์ลิงก์อยู่นะคะ และนี่ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งที่ผู้รับไม่มีสิทธิ์เข้าถึงการแชร์ของเรา เพราะฉะนั้นให้เราเปิดการแชร์ลิงก์นะคะ โดยกดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ และลิงก์ก็จะถูกเปิดการแชร์ลิงก์นะคะ ทีนี้นะคะก็ให้เรากดไปตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อกำหนดให้ผู้รับมีสิทธิ์ได้แค่ไหนในลิงก์ที่เราแชร์ออกไปค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ มันก็จะมีเมนูขึ้นมา 3 รายการนี้นะคะ อันแรกเลยก็คือจัดระเบียบและเพิ่มและแก้ไขก็คือผู้ที่ เป็นผู้รับนะคะ สามารถจัดระเบียบเพิ่มและแก้ไขข้อมูลของเราได้นะคะ ส่วนอันที่2ก็คือ ข้อมูลที่เราส่งไปสามารถดูได้อย่างเดียว หรือว่าจะเลือกไม่มีสิทธิ์เข้าถึง 3 อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหน เมื่อเราเลือกได้แล้วนะคะ ก็กดตกลงค่ะ จากนั้นนะคะก็กดลูกศรกลับก่อนนะคะ พอตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ข้อความสักหน่อยนะคะ ตรงช่องนี้นะคะ จากนั้นใส่ข้อความเสร็จแล้วนะคะ ก็แชร์ไปให้ผู้รับได้เลยค่ะ วิธีการแชร์นะคะ ก็กดตรงนี้นะคะ เมื่อเรากดตรงนี้แล้วก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือวิธีส่งไฟล์พร้อมกันหลายๆไฟล์นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ